สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว supanida limpiboon รหัสนักศึกษา 6351191823 เลขที่ 97 เป็นตัวแทนกลุ่ม CM วันนี้จะมาพูดเรื่องความอันตรายในกลุ่มอาหารต่างๆ และวิธีรับมือป้องกันค่ะ ขนมเอแคร์จัดเป็นอันตรายทางชีวภาพ ชื่อว่าเชื้อบาซิลลัสซีเรียสแบคทีเรีย เป็นแบคทีเรียที่ต้องการอากาศ จะเจริญได้ดีในสภาพที่เป็นออกซิเจน และจะสร้างสารพิษเมื่ออยู่ภายใต้ที่ที่มีออกซิเจนน้อย ช่วงอุณหภูมิในการเจริญเติบโต 30-37 องศาเซลเซียส เชื้อชนิดนี้พบได้ในธรรมชาติ ดิน ฝุ่นละออง ในอาหารมักพบจากผลิตภัณฑ์จากข้าว ข้าวหุงสุก ธัญพืช เครื่องเทศ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ประเภทเส้นก๋วยเตี๋ยว พาสต้าต่างๆ และพบได้จากแป้งครีมที่เป็นส่วนประกอบ เช่น เอแคร์ ขนมไส้ครีม เครื่องปรุงรสต่างๆ ปะปนมากับอาหารแห้ง เช่น น้ำตาล วัตถุเจือปนอาหาร พบได้ในอุจจาระคน 15% หากวิธีการปรุงการผลิตไม่ปฏิบัติตามสุขลักษณะส่วนบุคคล หรือเก็บรักษาเอแคร์ที่ปรุงสุกพร้อมทาน ไว้ในที่ที่ไม่สะอาด อาจทำให้มีเชื้อบาซิลลัสซีเรียสปนอยู่ในขนมเอแคร์และสร้างสารพิษที่เป็นอันตรายได้ ก่อให้เกิดอาหารเป็นพิษ อาเจียน ถ่ายเหลวได้ วิธีป้องกัน หลีกเลี่ยงการเก็บอาหารพวกโปรตีน รวมกับจำพวกแป้ง ข้าว เพราะจะไปกระตุ้นเชื้อให้เจริญได้ดี รักษาความสะอาด ในระหว่างการผลิต การเตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์ก่อนทำ และการเก็บรักษาเพื่อรอขาย เก็บขนมที่ทำให้สุกแล้วที่อุณหภูมิต่ำ หลีกเลี่ยงการเก็บอาหารช่วงอุณหภูมิที่เป็นอันตรายคือ 4-55 องศาเซลเซียส เมื่อปรุงสุกเก็บไว้ในที่ที่สะอาด ไม่ปนกับอาหารชนิดอื่น โดยเฉพาะจำพวกแป้ง ทำขนมเอแคร์ให้ปรุงสุกสดใหม่ พร้อมขายทุกวัน และไม่เก็บไว้ข้ามวันแล้วนำกลับมาขายใหม่ ควบคุมให้พนักงานหรือบุคคลที่สัมผัสกับอาหารมีสุขอนามัยที่ดี ผลิตอาหารให้ถูกสุขลักษณะตามหลัก GMP Good Manufacturing Practice ดิฉันขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ